สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตจริงเจ๊แขกแหกปากเจ้าของขนมครกเงินล้าน เจ๊แขกแหกปากอดีตเด็กล้างจานปลดหนี้หลักล้านสำเร็จด้วยขนมครก หลังผันตัวมาเป็นพ่อค้าสาย entertain จัดหนักจัดเต็มเรียกลูกค้า ล้างหนี้จบใน 1 ปี เจ๊แขกแหกปากไพฑูรย์ขำขันหรือเจ๊แขก เจ้าของร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปาก อดีตเด็กล้างจานในโรงแรม จากหนี้สินนอกระบบที่สูงถึงหลักล้าน เจ๊แขกล้างหนี้สำเร็จจากอาชีพพ่อค้าขายขนมครกพร้อม character สุดแปลก ร้านขนมครกเจ๊แขกเปิดมาแล้วกว่า 16 ปี โดยได้สูตรขนมครกมาจากครอบครัวที่ร้านมีทั้งหมด 5 ไส้ คือมะพร้าวอ่อนฟักทองเผือกข้าวโพดมันม่วง ส่วนไส้ที่ขายดีที่สุดคือมะพร้าวอ่อน จุดเด่นคือใส่ไส้จัดเต็มล้นทะลักเอาใจลูกค้า ราคากล่องละ 70 บาท แต่สิ่งที่น่าสนใจพอๆกับไส้ขนมครกที่ใส่มาให้แน่นๆ นั่นก็คือเทคนิคการขายที่ใช้เสียงในการเรียกลูกค้าและชุดที่ใส่โดยไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน ซึ่งเจ๊แขกเปิดใจว่านี่คือจุดขายของร้านเลยทีเดียว เพราะหากใช้น้ำเสียงธรรมดาหรือแต่งชุดธรรมดามาขาย คงไม่ดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้ขนาดนี้ อย่างวันนี้เราเลือกเป็นมาเลฟิเซนต์ที่เป็นฮองเฮาค่ะ แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน บางวันแต่งหน้าแบบกรีดตาสีฟ้าสีเหลืองสีชมพู ที่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะบางวันเสียงมันก็ไปไม่ไหว เราไม่สามารถตะโกนเรียกลูกค้าได้ตลอด ก็แต่งตัวเป็นจุดขายแทน เราก็อยากให้ลูกค้ามาแล้วรู้สึกมีความสุขกับร้านเราด้วย ชีวิตวัยเด็กที่ครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์ความยากจนทำให้แขกต้องหยุดเรียน และมุ่งหน้าหาเงินเพื่อส่งให้ที่บ้านปลดหนี้โดยเป็นเด็กล้างจานในโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ต แต่แล้วโชคชะตาก็ทำให้เขาต้องมาช่วยแม่ขายขนมครก อาชีพที่แขกมองว่าไม่มีเกียรติ อาชีพที่ในวัยเด็กเขาต้องปกปิดไม่ให้เพื่อนรู้ เขากลับมาแคะขนมครกขายพร้อมกับภาระหนี้หลักล้านที่ต้องแบกรับ เจ้าหนี้นอกระบบที่แวะเวียนมาทวงเงิน ทุกวันที่ทำงานเขาทำงานเพื่อหาเงินใช้หนี้ไม่ได้หาเงินเพื่อสร้างอนาคต แต่แล้วโชคชะตาก็เข้าข้าง คนเริ่มรู้จักจากการแหกปากขายขนมครก และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขากลายเป็นขนมครกเจ๊แขกแหกปาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก v o c i e r News ขอบคุณครับ